คราวนี้เรามาดู
<chuckles>
จุดประสงค์ของเพื่อไทย
ค่ะ
หลายคนบอกเลยว่าเป็นละครฉากใหญ่ เพื่อไทยรู้คำตอบที่จะออกจากปากสามพรรคนี้อยู่แล้ว ว่าจะเอาก้าวไกลหรือไม่เอาก้าวไกล เพราะเขาประกาศมาตั้งแต่แรก ว่าถ้าก้าวไกลยังอยู่เขาไม่ร่วมรัฐบาลด้วย
อือๆ
แต่เหตุใดจึงเชิญมาและมาแถลงข่าวกันในวันนี้
ค่ะ
มีคำพูดจากนักวิชาการเลย ใช้คำว่ายืมปากเพื่อนหรือเปล่านะครับ
เออ
เราไปคุยกับนักวิชาการมานะครับ ท่านแรกครับ รองศาสตราจารย์ดรโอฬารถิ่นบางเตียว อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา วิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าขณะนี้เป็นเกมยืมมือยืมปากฝ่ายตรงข้าม ขับไล่พรรคก้าวไกล เพราะเพื่อไทยไม่กล้าที่จะบอกเอง จึงให้พรรคที่เป็นพันธมิตร และยืนอยู่ตรงข้ามกับก้าวไกล เป็นฝ่ายขับไล่ก้าวไกล ยืมปากคุณอนุทิน ยืมปากคุณสุวัจน์ ยืมปากคุณพีรพันธ์ ขอให้สังเกตเลยว่าเพื่อไทยไม่ไปหาเสียงสนับสนุนสวเลย เรื่องนี้เป็นเกมกดดันพรรคก้าวไกล เพราะหากเพื่อไทยพูดเท่ากับเป็นการบอกเลิก เอ็ม โอ ยู เป็นเงื่อนไขทางการเมือง ก้าวไกลนั้นรู้อยู่แล้ว ใครบอกเลิก เอ็ม โอ ยู ก่อนจะเป็นฝ่ายเสียคะแนนนิยมทางการเมือง ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าหากสุดท้ายแล้วก้าวไกลไม่ยอมปล่อยมือเพื่อไทยจะเป็นยังไง อาจารย์โอฬารบอกนะครับว่าก็อาจจะเป็นอีกเกมหนึ่ง คือเพื่อไทยปล่อยให้เป็นปัญหาของก้าวไกล ถูกสังคมกดดัน และถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่มีปัญหาเอง ขวางไม่ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยขณะนี้เพื่อไทยก็พยายามพูดเรื่องความจำเป็นที่ต้องมีรัฐบาลด้วย
ใช่ค่ะ อีกสักคนหนึ่งนะคะ รองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตค่ะ ผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะคะ ก็มองว่าการเปิดวงพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆในช่วงนี้เนี่ย หลายพรรคประกาศจุดยืนมาแล้วล่ะ แต่เพื่อไทยก็ยังไปคุยอีก แปลว่าต้องการภาพการสื่อแถลงร่วมกัน เป็นละครบีบก้าวไกล แทนที่จะคุยกับสวให้มันเสร็จก่อนตามข้อตกลง เรื่องนี้เป็นการส่อเจตนาชัดเจนว่าไม่ต้องการก้าวไกลแล้วล่ะและการกระทำข้ามขั้นตอนแบบนี้ตกปกติต้องคุยกับสวก่อน แล้วเอาตัวเลขมาสรุปว่าขาดเท่าไหร่ แล้วขาดเท่าไหร่ก็ค่อยไปหาจากพรรคการเมือง ดึงพรรคอื่นมาช่วย แต่คราวนี้คุยตรงกับพรรคการเมืองก่อน แสดงว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่สนสว แต่มุ่งเอาพรรคการเมืองมาเติมเสียงและเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จ อาจารย์พิชัยชี้เลยนะคะ บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยรอดูเลยนะ ปฏิกิริยาของมวลชนโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย อาจมีแผนให้ก้าวไกลโหวตให้ด้วย หากเป็นแบบนั้นถ้าก้าวไกลทำตามก็ไม่รู้จะว่ายังไงต่อแล้วแหละ
อืม
เมื่อก้าวไกลแสดงท่าทีชัดก็คงหาจังหวะเหมาะที่จะเขี่ยก้าวไกลออก อย่างเช่นเมื่อไหร่ที่ไปคุยกับพลังประชารัฐก็อาจจะได้จังหวะเวลาไม่เอาก้าวไกล สุดท้ายเพื่อไทยก็ต้องประกาศตัวชัดเจน อาจารย์พิชัยประเมินเอาไว้นะคะว่าแม้เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลได้ แต่อยู่ไม่สุขเลยจ้ะ เพราะว่าในสภาจะต้องเจอฝ่ายค้านที่เข้มแข็งอย่างก้าวไกล ก็คงทำงานไม่ง่ายอ่ะ ในขณะที่นอกสภาเองก็เจอชุมนุมอีกรายสัปดาห์
เออนี่เป็นความเห็นของสองนักวิชาการที่วิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางการเมืองตอนนี้แต่ต่อจากนี้จะเป็นความเห็นของบรรณาธิการเนชั่น
ค่ะ ค่ะ
ว่าเรามองว่าภาพที่เห็นในวันนี้ไม่ใช่การไปคุยเพื่อฟังจุดยืนแล้วขอเสียงมาโหวตให้นายกเท่านั้น
อืม
แต่เป็นการตั้งรัฐบาลล่วงหน้าที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้ว
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและต้องยอมรับว่ามันเป็นเพียงแค่ละครและหลายคนบอกเป็นละครน้ำเน่าหลังละครน้ำเน่าหลังข่าวด้วยซ้ำเนี่ยนะ